มหาชนะชัย พระเรืองชัยรือเรื่อง เมืองแห่งดอกจาน นมัสการพระพุทธบาท ธรรมชาติลำน้ำชี ประเพณีแห่มาลัย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอมหาชนะชัย ตำบลฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดยโสธร บริหารงานโดยนางปริชาติบุญกอง พร้อมทีมงานคุณภาพ จำนวน สิบแปด คน มีบุคลากรในสถานศึกษา ประกอบด้วย ข้าราชการครู ตำแหน่งครูจำนวน สอง คน บรรณารักษ์ปฏิบัติการ ช่วยราชการจำนวน หนึ่ง คน พนักงานราชการ ตำแหน่งครูอาสาสมัคร จำนวน สอง คน พนักงานราชการ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล จำนวน สิบสอง คน บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการห้องสมุด จำนวน หนึ่ง คน ขอนำท่านเข้าสู่ สรุปผลการดำเนินการ การจัดการศึกษาต่อเนื่อง โดยศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ไตรมาสที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ งานการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ จากการสำรวจความต้องการของประชาชนพบว่า ประชาชนมีความสนใจมากที่สุด เป็นกลุ่มอาชีพด้านพาณิชยกรรม การบริการ และอาชีพความคิดสร้างสรรค์ มีการดำเนินงาน การจัดกิจกรรม ตามงบประมาณที่ได้รับจัดสรร ในไตรมาสที่ สาม หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ในสองรูปแบบ รูปแบบการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง ได้รับการจัดให้กับกลุ่มเป้าหมายจำนวน สี่สิบ กลุ่ม หลักสูตรกลุ่มสนใจจำนวน หก ชั่วโมง มีหลักสูตรที่เปิดได้แก่ หลักสูตรลาบยโสธร จำนวน สิบเจ็ด กลุ่ม หลักสูตรบัวลอยไข่หวาน จำนวน ห้า กลุ่ม ขนมดอกจอก จำนวน ห้า กลุ่ม การทำแหนม จำนวน สอง กลุ่ม น้ำยาล้างจาน จำนวน หก กลุ่ม การสานตะกร้าพลาสติก จำนวน สอง กลุ่ม ขนมปั้นคลิป จำนวน หนึ่ง กลุ่ม การจัดการศึกษาแบบฉันเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน ห้า กลุ่ม ได้แก่ หลักสูตรทอผ้าพื้นเมือง จำนวน สี่ กลุ่ม หลักสูตรขนมถั่วตัด จำนวน หนึ่ง กลุ่ม จากข้อมูลดังกล่าว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอมหาชนะชัย ได้รับสมัครวิทยากร ผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ เข้ามาจัดกระบวนการอบรมวิทยากร เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในกระบวนการจัดกิจกรรม การดำเนินการจัดกิจกรรมในพื้นที่ทั้ง สิบ ตำบล ได้รับการนิเทศติดตามจากคณะกรรมการนิเทศ โดยมีภาคีเครือข่ายร่วมเป็นคณะนิเทศติดตาม โดยมีผลการจัดทำประเมินความพึงพอใจของผู้ร่วมกิจกรรมที่อยู่ในระดับมากที่สุดในทุกด้าน มีการออกใบสำคัญวิชาชีพให้กับผู้ผ่านการอบรมทุกหลักสูตรที่จัด มีการติดตามผู้เรียนในการนำไปใช้ประโยชน์ โดยผลการติดตามผู้เรียนส่วนใหญ่ ต้องการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รองลงมา คือการพัฒนาตนเองและการสร้างรายได้ตามลำดับ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต สกร.อำเภอมหาชนะชัย ได้รับงบประมาณจัดสรรจำนวน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท กลุ่มเป้าหมายจำนวน สาม คน มีการดำเนินการจัดอบรมให้แก่ประชาชนแกนนำในโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสกร.อำเภอมหาชนะชัย โดยมีกลุ่มเป้าหมายร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบ คน เพื่อความรู้ความเข้าใจในเรื่องโทษและพิษภัยของยาเสพติด สามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้รับ และประสบการณ์ให้กับประชาชนในชุมชนได้ถูกต้อง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน สกร.อำเภอมหาชนะชัย ได้รับงบประมาณจัดสรรจำนวน หนึ่งพันสองร้อย บาท กลุ่มเป้าหมายจำนวน สาม คน มีการดำเนินการจัดอบรมประชาชนแกนนำในโครงการอบรมสร้างแนวทางขับเคลื่อนความเข้มแข็ง ในการพัฒนาสังคมและชุมชน ในยุคปัจจุบัน ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสกร.อำเภอมหาชนะชัย โดยมีกลุ่มเป้าหมายร่วมโครงการจำนวน สิบห้า คน ที่เป็นตัวแทนแกนนำจาก สิบ ตำบล ของอำเภอมหาชนะชัย การจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สกร.อำเภอมหาชนะชัย ได้รับงบประมาณจัดสรรจำนวน แปดร้อย บาท กลุ่มเป้าหมายจำนวน สอง คน มีการดำเนินการจัดอบรมให้แก่ประชาชนแกนนำในโครงการ อบรมการทำเกษตรผสมผสาน ตามหลักเกษตรธรรมชาติ ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสกร.อำเภอมหาชนะชัย โดยมีกลุ่มเป้าหมายรวมโครงการจำนวน สิบห้า คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอมหาชนะชัย ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ